สบายดีเด้อจ้าพี่ๆทุกคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวพิม ปากเซคือเก่าเด้อจ้า มื้อนี้สาวพิมสิมาเฮ็ดคลิปน้องแมวเนาะ ที่ถืกพี่ๆเพิ่นนำเอาน้องมาปล่อยเนาะ ก็คือนำน้องมาถิ่มว่าซั่นซะเนาะ ก็คือเอาน้องมาปล่อยอยู่หน้าฮ้านเถ้าแก่เนาะจ้าพี่ๆทุกคนเนาะ หรือว่าหน้าบ้านเนาะ ก็คือน้องกะยังโตน้อยๆอยู่เนาะจ้า เพิ่นมาเนาะ กะตอนแรกพิมก็เห็นอยู่ตอน 4 โมงแลงเนาะจ้า กะคิดว่าแมวมีเจ้าของเนาะ กะพอตื่นเช้ามาก็ยังเห็นน้องอยู่เนาะ กะพอดีเถ้าแก่เห็นกะอีตนน้องเนาะ กะมาถามพิมเนาะ กะได้แบบสุดแล้วแต่เถ้าแก่เพิ่นเนาะ เพราะว่าคิดว่าน่าสิถูกปล่อยเนาะ เพราะว่าเห็นน้องยังอยู่ตั้งแต่ตอนแลง กะมาตกตอนเช้าก็ยังน้องยังฮ้องยังอันนี้อยู่เลยอยู่เนาะจ้าทุกคนเนาะ กะเลยเถ้าแก่กะอีตนน้องเนาะ กะเลยเอาน้องมาเลี้ยง แล้วกะพาน้องไปหาหมอเนาะจ้า ก็คือไปซื้ออุปกรณ์เครื่องใช้ของน้องเนาะ พาน้องไปฉีดยา แล้วกะน้องก็ยังบ่คุ้นเคยเนาะ น้องก็ยังสิฮ้องหา คล้ายๆฮ้องหาแม่เนาะ เพราะว่าเบิ่งน้องได้ยังกำลังออกนมบ่จ้า พิมก็บ่ค่อยฮู้ปานใดเนาะ แต่ว่ามื้อแรกน้องมาก็สิฮ้อง แล้วกะน้องก็หิวเนาะ กินแบบนี้เนาะจ้าพี่ๆทุกคนนะ คือแล้วแป๊บหนึ่งเล่นแล้วก็ย่างมากินเนาะ ก็คือน่าสิน้องหิวเนาะ บ่ฮู้ว่าเขานำมาปล่อยได้จักมื้อเนาะ ก็คือแต่มาเห็นอยู่หน้าบ้านเถ้าแก่หั้นคืนหนึ่งเนาะจ้า ตื่นเช้ามาเถ้าแก่ก็เลยนำน้องไปหาหมอ แล้วก็เอาน้องเข้าบ้านเนาะ ก็เป็นความโชคดีของน้องเนาะ คลิปนี้พิมก็สิมาเว้าถึงความโชคดีของน้องเนาะ ที่ถืกพี่ๆเพิ่นนำมาปล่อยถิ่มเนาะ ก็อาจจะเป็นบุญของน้องเนาะ ที่เถ้าแก่ได้ฮับเอามาเลี้ยงเนาะจ้า แล้วก็พิมก็สิเบิ่งน้องให้ดีเนาะ เพราะว่าเป็นหน้าที่ของพิมเบิ่งเนาะ ก็คือนับแต่ทุกอย่าง ให้น้ำให้อาหารเนาะ เก็บทุกอย่างของเพิ่นว่าซั่นซะเนาะ เพิ่นก็ยังน้อยอยู่เนาะ ก็พิมก็สิเบิ่งเพิ่นเนาะ ก็คลิปนี้ก็สิมาเว้าถึงการที่น้องแมวเป็นผู้ที่โชคดีเนาะ ก็ถ้าบ่มีเถ้าแก่ฮับมาเลี้ยงน้องเนาะ อาจสิแบบถืกหมากัด หรือว่าถืกรถเหยียบเนาะจ้ะพี่ๆทุกคน เพราะว่าบ้านเถ้าแก่พิมอยู่กับติดถนน และน้องก็มาอยู่หน้าบ้านเนาะ ก็ครั้งแรกก็บ่คิดว่าสิมีคนนำน้องมาปล่อย คิดว่ามีเจ้าของเนาะ แต่ว่าตื่นเช้ามาก็ยังเห็นน้องอยู่เนาะ ก็เป็นความโชคดีของน้องเนาะจ้ะ ถ้าคลิปต่อไปเนาะ พิมก็สิมาอัปเดตน้องเนาะ ว่าตอนน้อง ได้อยู่ต่อไป และน้อง <laughs> สิเป็นจั่งใดเนาะ กะคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่พิมสิมาเว้าถึงความโชคดีของน้องเนาะ กะคือเฒ่าแก่พิมได้ฮับน้องมาเลี้ยงเนาะ กะเป็นความโชคดีเนาะ พิมคิดว่าเนาะ ถ้าเฒ่าแก่บ่ฮับเอา หรือว่าแนวใด น้องอาจสิถูกหมากัดเนาะ กะเป็นบุญของน้องเนาะ กะคลิปนี้กะพิมกะสิเอาส่ำนี้เด้อจ้า กะไปฮับชมความน่ารักกัน แล้วกะพิมกะสิขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ ที่แวะเข้ามาฮับชม แล้วกะเข้ามาให้กำลังใจ บ่ว่าเป็นเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะ พิมกะสิกลับไปเยี่ยมเยียม ไปให้กำลังใจพี่ๆทุกคนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้พิมก็ขอบคุณจากใจเนาะ กะไปฮับชมความน่ารักของน้องต่อเลยจ้า พ้อกันคลิปต่อไปเด้อจ้า